คลิปนี้สอนทาปากแดงแบบฉ่ำๆแบบนี้เลยจ้า เริ่มต้นพี่พาวจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะ กลบสีขอบปากให้เบลอค่ะ จากนั้นก็จะเซตด้วยแป้งฝุ่นค่ะ ทาปากสีแดงให้ดูแพงต้องขอบปากเนียบค่ะ พี่พาวจะใช้ดินสอวาดขอบปากนะคะ มาวาดขอบปากให้เต็ม ทาปากแดงเนี่ยขอบปากต้องเต็มนะ เวลาทาเนี่ยอย่าลืมเช็คตรงขอบปากด้วยว่าขอบปากเต็มหรือยัง พอวาดขอบปากเสร็จเราก็มาถมสีแดงให้เต็มกันเลยจ้า ตรงมุมขอบปากเนี่ยพี่พาวจะเปลี่ยนมาใช้แปรงแบบนี้จะเก็บรายละเอียดได้เนียบกว่านะ เวลาทาให้อ้าปากประมาณนี้เราจะเก็บตรงมุมขอบปากได้ดี ใช้แปรงเล็กๆทำค่อยๆทำใจเย็นๆ อีกหนึ่งเทคนิคในการทาปากให้เนียบก็คือกลั้นหายใจทุกคนกลั้นหายใจแล้วมือเราจะนิ่งขึ้น เสร็จแล้วพี่พาวจะ top ด้วยสีแดงที่มันดูก่ำขึ้นมานิดนึง มันจะทำให้ลุคปากแดงของเรามันดูแพงมากขึ้น จบด้วยการเก็บขอบปากให้เนียบด้วยคอนซีลเลอร์ค่ะ ลุคทาปากแดงให้ดูแพงไม่ยากแต่ก็ไม่ง่าย ต้องค่อยๆฝึกนะคะทุกคน